หลังจากนั้นนกลงไปใต้เขาครับ ตอนที่เราปล่อยเวลาตอนเช้า
เขาเลย
ลงไปใต้เขานู่นครับสองตัวนู้น นกไอ้เจ้าชื่อว่าใบหยก ลงไปใต้เขาครับ ลงไปเยอะเลยครับ ตอนนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นได้หรือไม่ได้ คุณครับเนี่ยครับแต่แพนกล้องไปซูมไปข้างล่างนะครับ
ดูครับ
หลังจากนั้นมา โอ้โห บินดูครับสองตัวนู้น ไอตัวข้างล่างครับ มันจะขึ้นได้ไหม
อย่าบอก
ตัวข้างล่างครับ ตัวข้างล่าง ชื่อใบหยกครับ หลุดลงไปใต้เขา มาดูกันครับ หลังจากนั้นมาเราก็จะลงไปตามนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปลงไปตรงที่นกลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นรออะไรครับ รถมอไซค์ออกทันที หลังจากนั้นมาเราก็มาถึงจุดที่นกลงไปเกาะที่ใต้เขาแล้วครับ หลังจากนั้นมาเราก็ต้องจุดประทัดครับ เพื่อที่จะไล่นกออก นี่ครับ ผมกับครูกำลังจะจุดประทัดไล่นกออกนะครับ ว่าจะให้มันออกจากที่มันเกาะนะครับ ตอนนี้กำลังจุดประทัดเวียงไป ผมมุดหูไปทีนึงตั้มปึ๊บแล้วซองดูครับ สักพักผมว่าน่าจะลุ้นว่านกจะออกหรือไม่ออก แต่เราก็ได้ยินเสียงนกจะออกอยู่นะครับดูทรงก็จะนั่นจุดอีกทีนึงหัวจุดอีกทีนึงนี่ไอหัวก็จับมาปึ๊บต่อไฟครับบังลมนิดนึง เอียงเอียงขวาหลบลมครับ ลมแรงแหว่งไปทีนึงตั้มลูกนี้น่าจะด้านนะครับ เอาไปเอามาเรามาลุ้นกันอีกทีนึงนี่ครับดูเชิงอยู่ว่าจะออกหรือไม่ออกนก สักพัก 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 สักพักใหญ่ๆหรือว่าปิดกล้องปุ๊บนกออกครับ
นี่เราตามนกครับ นกลงไปในหุบเขาครับรีบวิ่งครับช็อตเด็ดช็อตเด็ดนกลงไปในหุบเขาครับ นกกำลังมามันไปนู่นแล้วสองดิ สถานการณ์เหมือนแบบว่านกนี่ครับ ลงไปตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ครับ ไม่ไปจุดตรงนู้น แล้วตัดอ้อมเขาเพราะพวกผมบินอยู่ข้างบน ข้างบนนู้น ต้องแหลมๆอยู่ข้างหลังครับ แล้วเราฟังเสียงอีกนิดนึง ครู ในทางที่ดีผมว่าไปปล่อยนกก็ดีกว่านะ ดูไปดูมามันก็ดึงได้นะเนี่ย
เสียงเหมือนมันอยู่ทางนี้แล้ว
เออ จีมันไม่ย้ายเหรอ
ยังไม่ถึงที่แจ้งเตือนป่ะ
ที่สุดนกก็บินมาครับผม
กลับมาแล้วครับ
เราจะตัดคลิปไปตอนนี้นกบินมาที่ผมพูดไม่
ไปโยกกลับมาแล้ว
หลังจากนั้นพอนกลงมือพี่เทเสร็จปั๊บ เราก็จะนั่งรถมอไซค์กันขึ้นไป บนภูทับเบิก ตัดคลิปมานี่ครับ
ครับได้ดูแล้วครับเรียบร้อยโอเค โยกดีแล้วนะโยกดีแล้วนะ
ผมขอบคุณคนดูที่มาดูผมด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับ